ป๊าด เต็มหม้ออะหยะพี่น้อง แกงหน่อไม้อีกแล้วพี่น้อง หม้อบักใหญ่หนึ่ง ใส่อีปู ใส่เห็ดเข็ม ใส่หมากอึลงไป หน่อไม้สดๆ เนาะ กำลังฟด ผักขะแยงแห้ง สุกเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟจ้า เมนูฉลองตูบแหกหมานด้วยแกงหน่อไม้ ป๊าด ตาแซ่บแฮงจ้า
มื้อนี้แกงหน่อไม้สู่ช่างกินพี่น้อง ใกล้สิอันแล้วแล้ว ใกล้สิบ่ได้เห็นกันแล้วเด้บัดนี้เนาะ
ยังอีกเคิ่ง
มื้อนี้ช่างข่อยดุขนาด กายโมงแล้วก็บ่เซา เที่ยงกว่าแล้ว
มันหยุดบ่ได้เด้ เดี๋ยวปูน
<laughs> มันหยุดบ่ได้ปูนอัน
จะเป็นอะไรแกงหน่อไม้นะ
ย่านปูนแห้งปะ หยุดก็หยุดบ่ได้เพิ่นว่า
แกงหน่อไม้เห็ดปวกน้อยๆ นี่ บ้านข่อยก็ปวกน้อย
ในตู้แช่ แกงหน่อไม้หลายอย่างพี่น้อง ผู้หนึ่งมายืนกินปลาทหารบัดนี้เนาะ
อยู่กองตีที่อยู่ปากเซ ตกอันเกิดเสิกอิหยังก็ ว่าสิผิดกันกับเขมร ปบก่อน ลาออกจากทหารก่อน
ลาออกบ่
ลาออกก่อน
ย่านอันมีเรื่องกับเขมรบ่
มีเรื่องกับเขมร
มีแต่เขมรหาเรื่องก่อน เขมรมันคนร้อยเด้ หาเรื่องไปทั่วเขมรบ่
กินแล้วขึ้นเลยนะ ปูนเฮายัง
ปูน <laughs> อันบัดสิมาเร่ง มาเร่งย้อนอันปูนสิแห้งปะเด้พี่น้อง คันสิปะกะสิหยุดเวียกกะหยุดบ่ได้ ปูนมันอันนั้นเนาะ เป็นจั่งใดพี่น้อง บรรยากาศตูบใหม่เนาะ มื้อนี้ตูบเฮาแล้วเรียบร้อยแล้วก็พากันมาฉลองเด้บัดนี้ ฉลองด้วยหยัง
จ้า
แกงหน่อไม้ โอ้ เย็นสบายพี่น้องอยู่นี่
ส่งมาให้ซ่าง เออ เมือส่งให้ซ่างแน่
เมือส่งให้ซ่างแล้วก็เลยมากินพี้เฮา
ยังบ่เห็นไผมาพี่น้อง เจ้าเขาขี้คร้านมา มันแดด มันไกล
ผู้ใด ผู้ใดนะ สองคนน่ะย่างมาแล้วพี่น้อง ผู้เสื้อ โอ้น มาแล้ว ตาบุญกับแม่ทามา
โจดเต็มหม้อแบ่งมาให้ซ่างเลยคือ กิน
กิน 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 กิน
มาเจิม
มาเจิมตูบใหม่
กูมาเจิมให้แต่ว่า
อำมาลามาเจิมแล้วบ่ สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ สบายดียามเที่ยงพี่น้อง
จ่งไปบ่กินอันนี้ มันแดดแฮงพี่น้อง แต่ว่าตูบมันกะเนาะ มันใหญ่ มันก็เลยแบบว่าฮ่มเนาะ
ขึ้นมา ขึ้นมา
นี่ ตูบ ก่อนชิงซานเอาขึ้นเทิงเนาะ แกงหน่อไม้ตอนเที่ยง ขุ่นพี่น้อง ขุ่นแฮง ยังบ่ได้เอาอันฮ้านตำออกมาพี่น้อง ข้อยสิเอาฮ้านตำออกมาไว้เป็นบ่อนอันเฮือนครัวว่ะ ไว้เฮ็ดกิน ว่าสิเอามาจอดทางข้างให้เนาะ
มาเปิดฮ้านตำอยู่นี่เลยแหละ ตูบนะ
ตำให้บ้านแสนสุขกินบ่ มาเด้อ มาเด้อ พอดีบ่อนอันนั้นน่ะ เอาแป้นตีใส่เนาะ จังสิตำครกได้นะฮะ
มา มา มา
มาดี มาเด้อ
สิได้กระโตกน้อยโพด
พี่มาเข้าทางพี้
พี่เข้าทางเฮาพี้
แหนงหน่อไม้
ตูบใหญ่อยู่
แกงขุ่นมันบ่ค่อยมีน้ำ
เอาไปเรียนไปเข้าทางใด
พี้
เอาหลักไม้ไปซัก
บ่อยู่บ่ โอ้ บ่เห็นเจ๊
แม่นี่ไปจ้ะ
บ่เห็นเจ๊ บ่เห็นเจ๊หมอด บ่เห็นปลาแหล่ ก็ได้เลี้ยวออกเลยได้ของบ่เห็น
มันโล่งแล้วมันแหมเนาะ สาวหลอยยังสิสั่งอัน อิหยังเขาเอิ้นกันสาดบ่ แบบเป็นอัน
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่ข้าวสารน่ะเนาะ มาขัง มันแหม
มาเด้อจ้า แกงหน่อไม้จ้า
ตอนนั้นแกงคือว่าน้ำบักหลายหนึ่ง อะไรขุ่น
ข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อหลายแล้วมันขุ่น
อีแม่คนคุมที่
แม่ย่านบ่เบิดแล้ว 50 คุ้มเลย
แม่น บ่ถี่ดอก มันบ่ถี่ดอก เขาปลูกยามแล้งมันเตี้ย มันหง
แม่นบ่
บอกคือสิบ่มีน้ำหงเตี้ยได้ เอ้ย ไม่แม่ปลูก นอนปิดอ่ะ
พันธุ์เตี้ยกับฮอลแลนด์เนี่ย ก็สิปลูกกลางคืน กลางเว็นนะ เขาว่ามันเหี่ยว
เออ มันเหี่ยว
มาปลูกกลางคืน
เอาต้องปลูกยามมันมื้อแลงเอา มื้อคืนนี่บ่นี่นะ
ปลูกคืนนี่หมู่นอนมาปลูก
โอ้ มา
มาแจกชัวร์
มา มา มายาย ป้า
มื้อนี้กินแกงหน่อไม้ไปก่อนนะพี่น้อง เจิมตูบ มื้อหน้าจะปิ้งเป็ดเนาะ เพราะว่าถ้ากินปิ้งเป็ดนะ มันแบบมันใช้เวลา ต้องกินยามมื้อแลงเด้
กินยามมื้อแลง
ข้อยกำลังให้ช่างอันมาต่อดอกไฟใส่ ย้ายอันนาไม้พี่น้อง กระดานไฟสิมาใส่นี่ มันตากแดดเนาะ
ไปซื้อกับเขาบ่ขายให้เป็นแมต
สายไฟ
ตัวรุ่นนะ
ไป 150 บาท
อันนั้นเขาขายเป็น
ถ้าว่าให้ช่างไฟฟ้าเข้ามาแล้วเขาซื้อสายไฟเองคือ มีจ้างเขาจะมาใส่
เฮาคิดบ่ถึงถ้าสิจักเนาะ
ก็เอาจะมาเอาเมตร 35 บาทพุ้น
เห็นบ่ เออ ไปซื้อมา
เขาเอากำไรทั้ง เขาเอาทั้งค่าเขามาเข้า เขาเอาทั้งค่าสายไฟเขา
ยัง ยัง
เออ แบบไฟเขาไฟชนะ ซื้อเอาสายไฟมาให้เขาเข้าดีกว่า เขาเป็นครึ่ง
อากาศร้อนเอาพี่น้อง
แซ่บแกงหน่อไม้
เอาติ๊บข้าว
สองสามหิวข้าวจังเนี่ย เราได้หิวข้าว
เอาติ๊บข้าว
ใคร
ลืมติ๊บข้าวเลย เอาลืมติ๊บข้าวป้าบ้าน
เอาขึ้นส่งก่อน
เอาแล้ว เอาแล้ว วันมาบ้าง
แดดแฮงแต่ลม
ใกล้ฮอดเดือน 4 เดือน 5 แล้วมันแดดแฮมๆ เนาะ แดดลม แดดลม
อันนั้นได้อยู่อีตอน สูบน้ำบกละ
ข่อยลืมเปิดปิดน้ำมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย จนเคิ่งคลอง <laughs> บ่อ่อย ใครแต่บ่อ่อยมาน้ำจนเคิ่งคลอง
มาเพราะว่า
แต่มันก็เริ่มบกแน่แล้ว
เจือนก่อน แนมบอกว่าน้ำเอาจนเป็นหนองเลยนะ มาแนมเบิ่งคลองว่าน้ำบักหลาย ตายแล้ว แบบกำลังสิมาปู
ยาง
มื้อเช้านี่
ตั้งแต่เช้า
มาหดต้นมะฮุ่ง
เอาคือ
มาหดขึ้นมาหดตั้งแต่ 6-7 โมง จนสิเที่ยง
ข่อยลงไปพูดเนาะ จะมาเนาะ
มันบ่ได้ยินเสียงได มันมีแต่อึ่งๆ ซื่อๆ
เออ มันบ่ได้คืออันไดง้อยนี่
บ่ได้ยินเสียงได ที่เจ้าก็ปิดเอาแต่ไฟมันซื่อๆ
นั่นแล้ว
บ่แม่น อย่าไปอ้างนั่นเนาะ เจ้าของน่ะเป็นคนเปิดเอง แบบถิ่มน้ำ แบบถิ่มเปะลงในนี้ แล้วก็เมือจังซี่ บ่ไปปิด
คันมันมี คันไดดังนะ มันต้อง
เอ้า คันไดง้อยมันก็ดัง อันนี้มันอยู่พื้นพุ้น
แต่มันสิตายนำ เจ้าลืมปิดไฟ
เออ มันตาย
มันตายเลย ก๊อกมันบ่ได้สำคัญหยังเลย เอาไฟลงก็คือแล้ว ก๊อกบ่สำคัญต้อง
ปิดอันนั้นมันผัดไฟผัดบ่ลง
ของละบ่าวก็คือดังบ่เดี๋ยวนี้นะ บ่ละบ่าว ของเจ้าคือดังอีหยังกะหลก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 คือของงัว
มันตายก็คือว่าได้อีหลีบ่ได้ดี
กินน้ำมัน
เอาได้บ่ดีมาใส่ให้กู
แต่มึงก็เปิดน่ะบ่มีไฟ
เฮาน่ะมีแต่ปิดในนี่ เดี๋ยวก็ไปปิดนะหั่น
ไฟบ่ลง
ไปปิดแต่ไฟมัน
มีอยู่สองอย่าง เขาเจ้าว่าปิดก่อนอยู่นี่ ตัวนั้นบ่ปิดน่ะ อันน่ะหัววาล์วหรืออิหยังมันสิแตกอยู่ลุ่ม เจ้าสิได้ฮื้อขึ้นมาใหม่
โอ้ย สิได้
ท่อมันแตก
ใส่มันแตก
มันใส่มันแตกแล้วก็ โอ้ย แล้ว
เฮ็ดแม่เกิดต่างหาก เฮ็ดอยู่นี่ก็ได้นี่นะ เฮ็ดนี่ก็ได้นี่
เนาะ มันจังบ่ลืมเนาะ
นี่กระดานไฟ
เฮาสิย้ายมาแล้ว กระดานไฟเฮาสิย้ายมานี่แล้ว
ย้ายแล้วก็เฮ็ดแม่เกิดใส่ แล้วก็เอาแม่เกิดลง มันก็มี
มันก็มีแม่เกอร์คือกันน่ะ
ใกล้
เกอร์ไฟนี่ต่างหาก
คนนะมันหักลืมนะนะเดี๋ยว
เออ แบบว่าว่อนสิ
มื้อน่ะก็เบิดคืน
ย่างก็ย่างเลย ของข่อยคือกันเลยนะ เปิดลงมาแต่แท่งนะ มันบ่ได้ดัง มันได้บ่ดังนะ เปิดลงมาแต่แท่งนะ เบิดแท่งของเทื่อน่ะ มันมาเปิดใส่อยู่ในเฮือนนั้นบ่
ไอ้แต่มื้อน่ะบ่ตาย เปิดเบิดคืนน่ะ พอเถลิงมาปิดให้มื้อนี่ร้อนหมด เราย่างมา เฮ้ย เราว่าเสียงหยัง พอเถลิง เราเบิ่งเพราะว่าน้ำไหลจากๆ อยู่
น้ำพะน้ำแห้งเนาะ
แต่มันก็บ่ค่อยแห้งคือเก่าแล้วเดี๋ยวนี้ มันจะหลุดลง
แต่ของกูก็ยังบ่แห้ง
หากมาเปิดเมื่อคืนดึกๆ ก็สิแห้งอยู่
มันสูงหนึ่ง
แล่นไปหาตัวนั้นตัวนี้
ยาก
มันอยู่เจเดียวกันเนาะ สามอันสี่อัน
น้องน้ำน้องเดียวกัน
ห้องปลี ห้องปะเหละเนาะ ห้องอำมาลา
สี่บ่อ
สี่บ่อ
สูงแต่
เจ้า
เนี่ยเนาะพี่น้อง เขายังบ่ได้ต่อไฟ ต่อไฟจึงหาเป็ดหาไก่มาปิ้งกินซุมแซวกับญาติพี่น้องเนาะ คลิปนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวอยู่ตูบใหม่เนาะ บรรยากาศลมเย็นวอยๆ พี่น้อง มันใหญ่แล้วมันฮ่มดีเนาะ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี เดี๋ยวถ้าต่อไฟเปิดไฟใส่กลางคืนเนาะ บรรยากาศสิเป็นจั่งใด แล้วก็สิหาต้นไม้ดอกไม้มาปลูกให้มันฮ่มมันเย็นเนาะ